ฮะ ทำไมผมได้ยินเสียงเหมือนคนถ่ายรูปอ่ะ เอ้าไอ้นี่แม่งเข้ามาแอบถ่ายโอ้โห นี่กูจะต้องเคลียร์ให้หมดจริงๆใช่ไหมตรงเนี้ย part ก่อนเนี่ยเพิ่งจะละเลงตรงนั้นเองตอนนี้ต้องมาละเลงฝั่งนี้ด้วยคุณผู้ชมแต่ก็ดีถือว่าเราได้พื้นที่ที่มันมากขึ้นพื้นที่มากขึ้นเราก็สามารถรับจำนวนคนได้มากขึ้นแต่รับมาทำไมถ้าดูแลไม่ไหวอะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้กันแล้วก็เงินเรามีอยู่ 3,000 กว่านะผมจะพยายามแบบซื้อนั่นซื้อนี่มาโปะมาโปะมาโปะนะคุณผู้ชมนะแต่ประเด็นเลยคือพนักงานเราตอนนี้มันมีแค่2คนไงคุณผู้ชมถ้าเราอยากได้พนักงานที่เยอะกว่านี้เนี่ยนะครับเราต้องพยายามอัพดาวนะคุณผู้ชมนะ เนี่ย คุณผู้ชมดูดิโอ้โหมันทั้งเก่ามันทั้งแก่เนี่ยถ้าผมไม่ทำก็ไม่มีคนทำไงนึกออกปะเนี่ยดูดิ 80% เนี่ยเอาหูดูห้องน้ำ <laughs> แม่งกูนึกว่ารายการล่าท้าผีอะ แต่ถ้าล้างปุ๊บ คือใหม่คือฟุ้งฟิ้งเนี่ยเราขาดพนักงานนะจริงๆถ้าเราได้พนักงานคอยดูแลตรงนี้มานะ เราสบายโอ้แล้วนกที่ไหนมันบินวะเนี่ยเสียงแม่งดังชิบหายเลย <laughs> เราต้องกดเปิดก่อนนะคุณผู้ชมนกมันถึงจะหายไปนะครับแต่ว่าเราได้สปริงเกอร์มาใหม่แล้วนี่ใช่ปะ part ที่แล้วเราปลดล็อกแล้วเดี๋ยวลองใช้กันเลยดีกว่าคุณผู้ชมนี่ไงอยู่วันนี้ไง แล้วก็มีสระใหม่ด้วยจริงๆผมอยากจะเอาสระไว้มุมๆสักสระหนึ่งนะเห็นปะคือสามเหลี่ยมเนี่ยมันเข้ามุมแบบเป๊ะๆเลยนะครับขึ้นไปเหยียบต้องมีขาสั่นนะอะเหม็นบอกเลยอะจัดให้เลยสำหรับคนชอบความตื่นเต้นเร้าใจ โอ้โหแม่งแต่ของแพงนะคุณผู้ชมเราซื้อไป2ชิ้นเนี่ยนะครับผมเราโดนไปเป็นพันเลยนะแต่ไม่เป็นไรเพื่อความสุขความสนุกของลูกค้าคือเหม็นยินดีจริงๆเราปลดล็อกสไลเดอร์อีกอันนะแต่ว่าสระเนี้ยมันน่าจะไม่พอนะครับสระมันน่าจะเล็กไปนะคุณผู้ชมโอ้โหมันใหญ่ขึ้นมากนะคุณผู้ชมดูที่เราขยายมาดิ โอ้โหมันใหญ่แบบมันใหญ่มากๆคุณผู้ชมลองคิดภาพดูนะเราสามารถขยายมาตรงนี้ได้จำนวนคนก็จะโถมมาฝั่งนี้ที่มันเยอะขึ้นตอนนี้เรารับคนได้อยู่30คนเผลอๆเป็น100คนก็ไหวนะเพราะฉะนั้นเราจะเปิดเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้มันช้าจนเกินไปนะครับ แล้วนกมันไปยังวะเนี่ย มันร้องเหยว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 แล้วมันก็ไม่ยอมไปสักทีนึงไปเลยงอไปเลยเผลอไม่ได้เผลอเป็นขี้พวกมึงเนี่ยไป เอามีไหมมี โอ้โห มันเอาใหญ่เลยคุณผู้ชมโอ้โห มึงไปเลยนะมึงรีบบินไปเลย ไอ้บ้านี่โอ้โหเละเทะโอ้โห ลูกค้าก็กำลังจะเข้า โอ้ยไอ้นกเวนนี่ถ้ากูมีหนังติ๊กจะยิงพวกมึงให้ร่วงเลย โอ้โหแม่งเยอะมากคุณผู้ชมมันเอาเราสุดเลยและยิ่งเราพื้นที่เยอะนะครับผมเราก็ต้องทำความสะอาดเยอะขึ้นนะคุณผู้ชมดูดิ เคลียร์เลยเคลียร์เลยตรงไหนมีขี้นกอีกไหมจ๊ะเดี๋ยวรีบทำความสะอาดให้นะครับผมลูกค้าเดินรบกวน ปิดจมูกเดินกันหน่อยนะฮะ <laughs> ขอโทษครับขอโทษอ้าว แล้วทำไมกูสกัดมึงแล้วกูได้เงินวะ เอ้า หรือนี่มันจงใจมาป่วนปกติเราจะได้เงินจากคนที่มาป่วนนะคุณผู้ชมแสดงว่ามันเข้ามาป่วนครับเมื่อกี้เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งดวงดีว่ะโอเคขนมหมดด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อขนมมานะคุณผู้ชม โอเคเราซื้อ2เลยนะครับแล้วก็มีไส้กรอกที่เราซื้อครับ มะนาวทีเดียวเดินทีเดียวนะครับอันนี้ขนมนะครับเติมขนมไปแล้วก็ไส้กรอก หวัดดีครับสาวสวยแต่งตัวเซ็กซี่ทำความสะอาดนิดนึงนะครับมีพวกมือบอล พวกเด็กชั่วเนี่ยมันเยอะวันนี้ผมพยายามหาเวลาที่จะไปทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับนี่ไง นี่ไงคาหนังคาเขาอะไรเวนมีคนช็อกตายอีก ผมอยากลื้อไอ้นี่ออกมากเลยนะคนแม่งช็อกกันเป็นว่าเล่นเลย คือมันกลัวจัดอะเดี๋ยวผมดู quest นิดนึงว่าเราต้องทำอะไรบ้างสร้างรองเจอร์แล้วก็ต้องสร้างสระ2ดาว2อันนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ทำของตกแต่งนะครับไม่ยากคุณผู้ชม ของตกแต่งนี่ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เรามีเงินครับเรามีเงินเราจะสามารถบันดาลได้ทุกสิ่งคุณผู้ชมไม่ใช่แค่เรื่องในเกมนะเรื่องชีวิตจริงด้วยนะครับลูกค้าตอนนี้24คนโอ้โหแต่ก็ทยอยเข้าเรื่อยๆครับตอนนี้กำลังคิดตั๋วแบบมือระวิงเลยถือว่าเยี่ยมโอเคถึงเวลาแล้วเหม็นมึงต้องไปเคลียร์ละน่าจะเอาอยู่แล้วคุณผู้ชม ใช่ไหมลองหันไปดูหน่อยดิ แม่งช็อกอีกแล้ว เชื่อผมเหนื่อยว่ะผมท้อว่ะผมท้อกับไอ้พวกนี้ว่ะคุณผู้ชม ผมทำไงดีวะหรือว่าผมเอาไอ้เครื่องนี้ออกดีไหม ให้มันจบๆไป จะได้ไม่มีปัญหาแบบโอ้โห ช็อกน้ำกันอีกคือจริงๆอ่ะเราควรมี lifeguard คอยดูแล แต่ก็อีกแหละมันต้อง up ดาวไงลุงเหม็นใจเย็นก่อนได้ไหม ทุกอย่างมันต้อง up ดาว แล้วเหม็นเคลียร์ดิ นี่ไงเหม็นเคลียร์นี่อะไรเคลียร์ได้อีกต้นไม้นี่กูทุบทิ้งหมดเลยนะ ขอยัดลงโป่งเลยต้นไผ่นี่ทุบทิ้งไม่รู้อาโปจะ มีปัญหากับเราหรือเปล่าเพราะอาโปกินไผ่ไง กังฟูแพนด้าฮะ เป็น เรียบร้อยครับ ผมเคลียร์พื้นที่ตรงนี้จนสะอาดอ่องเอี่ยมแล้วคุณผู้ชม มีอะไรให้เราเล่นมีอะไรให้เราตกแต่งเพียบเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้หันไปดูแลลูกค้าผมเลยไม่รู้มีคนตาย <laughs> มีคนบาดเจ็บกันมากน้อยแค่ไหนนะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหสระเก่ามากโอ้โหนี่อันตรายคุณผู้ชมของนี่คือแบบเริ่มมีปัญหาแล้วนะเพราะว่าเราทิ้งไว้นานเกินไปนะครับก็มันไม่มีคนทำมาให้ทำยังไงอะเหม็นทำคนเดียวอะเฮ้ยพังสะบัดเลยคุณผู้ชมที่อาบน้ำนี่ก็พัง <laughs> กูหันไปเคลียร์พื้นที่แค่แป๊บเดียวเองทำไมกลับมาทุกอย่างมันเละเทะอย่างนี้วะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยผมเคลียร์ไม่ถึง5 นาทีแล้วมั้งนะโอ้ อ่ะลงไปลูกลงไปลงไปลงไป โอ้ แม่งเอ้ย <laughs> สะดุด โอ้โหเละ เละเลยกูเละเลยกูแม่งมีคนหัวใจวายตายอีกดีนะกูมียาอ่ะอีหนูเอาไปลูกใช่ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ สวนน้ำปิดแล้วนะครับผมโอ้โหวันนี้แย่คุณผู้ชมเห็นปะ คือโอ้คนแบดนี่เต็มเลยและทิปก็ได้น้อยมากๆครับแต่ก็เรื่องพวกมึงเลยกัน <laughs> กูไม่ได้ทศกัณฐ์นะมี10 มือทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวไอ้บ้าต้องใช้เวลาทั้งนั้นน่ะอยากได้ของดีก็รอหน่อยเดี๋ยววันนี้ผมเคลียร์ให้เสร็จเลยดีกว่านะครับเงินมีอยู่ 4,800 กับ 4,900 อูใช้ได้เท่ากับวันนี้เราหาเงินได้ประมาณ 2,000 กว่าๆไหมคุณผู้ชมถูกปะเพราะว่าตอนแรกเราเหมือนจะมีอยู่ประมาณ 2,500 ไหม ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมมาละเลงตรงที่ใหม่กันดีกว่านะครับดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้างอาสระว่ายน้ำตาม quest เลยเราต้องสร้างอีก2สระนะคุณผู้ชมซึ่งต้องเป็นสระแบบ2 ดาวโอ้โหสระใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิใหญ่แบบเบ้งๆเลยอะสระใหญ่ก็อยู่ริมๆไหมอะให้มันเข้ามุมไง บับเข้าให้โดนไป600สระเล็กๆหน่อยตามมุมควรเป็นมุมไหนดีโอ้โหเนื้อที่มันเยอะไปหมดเลยอะเหม็นไม่รู้จะเล่นจากมุมไหนก่อนนะดีมุมนี้ได้ไหม หมับเข้าให้แล้วก็มีอันนี้อีกนะไหนๆทำแต่ผมทำ3สระเลยคุณผู้ชมหมับอีก1สระโอ้โหเลือกลงกันได้เลยมึงอยากจะลงสระไหนก็เอาไม้กระดกหน่อยนี่ติดเข้าไปสระละอันพอนะครับทำไมต้องสระละอันน่ะเปลืองฮะ สไลเดอร์เด้อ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 ดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อเลยอะ เอาไหนดีไว้ไหนดีคุณผู้ชมไว้ไหนดีจริงๆก็ต้องอย่างนี้หรือเปล่า ฮะโอ้โหแล้วแบบโอ้ โบ๊ะข้ามรั้วฮะ ก็จัดไปดี อุ้ยอันใหม่ทั้งนั้นเลยนี่เหม็นจัดให้เลยตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมโอ้โหแม่งเหลือ200อะ เหม็นจัดเต็มให้เลยอะรับประกันทุกระดับประทับใจอะเหม็นจัดให้แบบจุกๆอะวันนี้ ดูดิแล้วคือจะไม่มากันไหวเหรอสวนน้ำนี่สนุกสนานปาจิงโกะขนาดนี้โอ้โห นี่อยากลงไปเล่นเองเลยเนี่ยดูดิโหมันมีที่กระดกคุณผู้ชมไหนดูไหนลองนี่เราสามารถไหมลาลาลาเราปลอมตัวเป็นลูกค้า ว้าวมาแล้ว ว้าวหัวใจวายตายอะ นี่แหละนี่แล้วตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน center ที่ขายของที่นั่งเล่น รอมีเงินก่อนนะฮะตอนนี้ยังไม่มีเงินนะคุณผู้ชมอ๋อนี่เราต้องดูแลอันนี้ด้วยเหรอผมนึกว่าไอ้ตู้นี้ไม่ต้องซ่อมโอ้ต้องซ่อมด้วยว่ะ โอ้โหแล้วเอาหงอาหารหมดเลยแล้วเราสามารถล้างได้ไหมไม่ต้องล้างนะครับแต่แค่ซ่อมก็พอนะคุณผู้ชมค่อยๆทำไปตอนนี้เรายังไม่ค่อยมีเงินอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดตอนนี้ลูกน้องก็ต้องช่วยกันอะ ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดอะชั่วโมงนี้เหม็นบอกเลยอะ วันใหม่ชีวิตใหม่วันนี้ขอลั่นลั่นฮะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงเหม็นนะ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงเหม็นด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ดึงเศร้าทำไมอะ <laughs> ลูกค้าเริ่มสนุกสนานกับสวนน้ำเราแล้วแต่เรารับคนได้แค่30คนเราต้องหาเงินเพื่อจะไปซื้อเก้าอี้ใหม่ เนี่ย หาเงินก่อนเหม็นเอากลัวอะไรอะ เอากลัวอะไรอะเอาเขากลัวอะไรอะ ฮะ ทำไมผมได้ยินเสียงเหมือนคนถ่ายรูปอะ เอ้าไอ้นี่แม่งเข้ามาแอบถ่ายโอ้โห แม่งมีคนเข้ามาแอบถ่ายคุณผู้ชมอยากดูไม่บอกอ่ะเดี๋ยวลุงเปิดให้ดูนี่ <laughs> หนูจะดูอะไรลูก คอยเช็คเลยนะมีพวกแอบถ่าย พวกแบบว่าแอบถ่ายแอบดูอะไรหรือเปล่านะที่นี่ห้ามแอบถ่ายนะคนเดียวที่ถ่ายได้คือลุงเหม็นนะ <laughs> ทำไมวันนี้ลูกค้ากูน้อยจังวะเฮ้ยเฮียตกอับแล้วไหมเนี่ยเฮ้ยต้องแจกใบปลิวหน่อยแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันไม่มีคนมาเลย เชิญเลยครับคนที่ไปอยู่แล้วเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับทุกคนเฮ้ยอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยคุณไม่เอากันหน่อยเหรอ ส่วนน้ำที่ดีแล้วก็มีคุณภาพขนาดเนี้ยเพิ่งจะอัปเกรดอัปเดตอะไรมาใหม่เต็มไปหมดเลยเราสามารถอัพอะไรได้ไหมตอนนี้โอ้ water gun มีอะไรให้อัปเกรดได้อีก อันนี้เต็มแล้ว maintenance น่าจะเต็มหมดแล้วนะคุณผู้ชมที่เหลือคือเราต้องพยายามขึ้นดาวแล้วต้องพยายามทำภารกิจให้ได้นะครับซึ่งภารกิจก็อย่างที่คุณผู้ชมรู้ครับมันต้องใช้เงินครับ <laughs> ใช้เงินในการสร้างไอ้เก้าอี้นอนนะครับไหนดูซิฝั่งนี้ แบ่งๆกันไปเล่นกระจายคนไงคุณผู้ชมโอ้โหนี่เฮ้ยไม่มีใครมาจริงๆเหรอสไลเดอร์นี้คือทีเด็ดของลุงเลยนะงานขายของลุงเลยนะอุ๊ยโอ้โหแม่งตัวเหม็นฉุยมาเลยคุณผู้ชมแต่พอมันใหญ่ขึ้นนะเราก็ต้องแบบวิ่งไกลหน่อยนะคุณผู้ชมนะแต่ก็พร้อมดูแลทุกคนอยู่ดีนะครับปืนฉีดน้ำนี่แหละใช้โอ้โหดูมันลงไปตัวเหม็นฉุยชาย ขออนุญาตยิงจากระยะไกลสวยงามครับ อุ๊ยอะไรเป็นอะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โหแม่งแอบถ่ายฮะมึงเอากล้องมาอยู่ตรงไหนวะทำไมกูไม่เห็นกล้องมึงเลย เลวจริง ไปเลย อีพวกนี้นี่คนเขามาผ่อนคลายแต่เอ็งมาแอบถ่ายพวกเขาอ่ะเฮ้ยนี่คือพื้นที่ส่วนตัวเฮ้ยทุกคนอยากจะมาผ่อนคลายเอ็งมาทำอย่างนี้มันถูกต้องหรือโอ้ภารกิจเราคุณผู้ชม คืบหน้ามากเลยนะตอนนี้เหลือแค่เก้าอี้กับตกแต่งคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นอะไรที่คืบหน้ามากเอาอะไรจ้า โอเค เอาไปเลยจ้า ไหนกลัวทำไมจ้าไม่ต้องกลัวนะลูกนู่นลงน้ำน่ากลัวหนูโดดขึ้นบกไปเลยลูก <laughs> โคตรเร็ว ขอโทษนะครับโอ้โหแม่งเอ้ยทำไมพวกแอบถ่ายมันเยอะจังวะคุณผู้ชมไม่ต้องมาแอบถ่ายคนอื่นเขาอะเฮ้ยอยากได้ก็บอกดิ add ไลน์ลุงเนี่ยลุงมีรูปเต็มไปหมดเลยรูปลุงเองอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องซื้อถังขยะบริเวณใหม่ด้วยนะครับคือเราจะไปว่าลูกค้าก็ไม่ได้เพราะว่า คือคนมันจะทิ้งขยะแต่มันไม่มีถังขยะให้ทำไงนึกออกป่ะ มัสตาร์ดเชิญเลยจ้าคุณผู้หญิงด้านหลังสุดสวยตรงนั้นเอ้าเจ้าผู้ชายนี่ว่ะผมมึงยาวไอ้กูดูไม่ออกเลย <laughs> โอ้แต่บริเวณนี้ลูกค้าไม่เยอะเลยนะคือลูกค้าไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยคุณผู้ชมแต่ก็ทยอยทยอยนะทยอยทยอยมา วู้ถึงมา โอเคปอบนะจ๊ะปอบนะจ๊ะอุ๊ย ใครถ่ายรูปอะ นี่ไงเดินเนียนๆเดินเนียนๆโอ้โหมันทำหน้าตายเลยคุณผู้ชมโอ้โหตอนนี้มันร้ายจัดนะมันพัฒนาแล้วนะพอมันถ่ายรูปเสร็จปุ๊บมันเดินเนียนๆเลยนะเราต้องสังเกตให้ดีนะครับเรามีเงิน 3,000 กว่าแล้วว่ะผ่านคืนนี้ไปหน่อยเหอะเหม็นเราเตรียมแล้วเราจะปลดล็อกแล้วคุณผู้ชมและไอ้ point 429/500เนี่ยมันคือ point อะไรวะยังไม่ค่อยเข้าใจอันนี้ โอเค เอาอะไรนะจ๊ะโอ้โห วิ ใครวะใครมาถ่ายรูปวะคุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ปะโอ้ยพวกนี้นี่มันร้ายจริงๆเลยนะ ไม่ได้นะเนี่ยอย่างนี้อันตรายนะครับความเป็นส่วนตัวของลูกค้าผมเป็นศูนย์เลยตอนนี้มันมีพวกลักลอบแอบทงแอบถ่ายมันมาถ่ายแบล็กเมลเราปะวะแต่ลุงก็ไม่เคยไปทำอะไรใครนะนานๆทีจะทำอะ <laughs> โอ้โหพอสายเยอะแล้วมันดูลำบากเหมือนกันนะ อ้าวชิบหายโยนไม่โดน อุ๊ย เนี่ยผมมีปัญหาการไอ้พวกแอบแบบถ่ายรูปไอ้พวกมาป่วนมากเลยคุณผู้ชมต้องหาวิธีจัดการมาแล้วตอนนี้น่าจะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมปิดพอดีแล้วเรามีเงินแล้วคุณผู้ชมเรามีอยู่ 2,800 นะครับอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากโอ้โหตัวละ200 10ตัวก็ 2,000 นะโบ 1 2 5เรียบร้อยอันนี้คือหมดตัวแล้วนะ โอ้ยมันดูดีมากมันดูใหม่มากมันดูน่าอุดหนุนมากๆอะ เรียบร้อยต่อไปจะเป็นเรื่องของของตกแต่งแล้วนะคุณผู้ชมซึ่งของตกแต่งก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับเนี่ยเราต้องซื้อต้นไม้โอ้โหต้นไม้เท่าไหร่วะเนี่ย รั้วกั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไอ้พวกนี้คือของตกแต่งทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยรั้วกั้นรั้วกั้นอะไรอย่างเงี้ยดูซิว่าขึ้นไหมแต้ม แต้มขึ้นครับแสดงว่าใช้เงินไม่เยอะคุณผู้ชมดูดิแต้มขึ้นเยอะอยู่นะ เฮ้ยแต้มใกล้แล้วใกล้แล้วผมใกล้จะขึ้น3ดาวแล้วคุณผู้ชม ไอ้ต้นไม้นี่คือของดีนะเพราะว่ามันใส่ง่ายครับมันจะเอาไปแปะตรงไหนก็ได้ไงคุณผู้ชมนึกออกปะ เนี่ยผมก็แปะของผมไปเรื่อยนะคุณผู้ชม แปะมันไป <laughs> ขาดแต้มเดียวร้อนๆอย่างงี้ก็ต้องมีร่มหน่อยหรือเปล่า มีแค่อันเดียวด้วยนะเพราะไม่มีเงินนะ <laughs> เรียบร้อย3ดาวแล้วคุณผู้ชม ภารกิจขึ้นดาวที่ 4 นะคุณผู้ชมนะใช้เครื่องพิมพ์เพื่อพิมพ์ใบปลิวและแจกให้กับคนเดินถนน20ใบชิวแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามเคลียร์ก่อนนะครับมัวแต่ไปตกแต่งฝั่งนู้นนะคุณผู้ชมฝั่งนี้คือเราแทบไม่ได้ทำเลยนะครับเนี่ยดูดิฝุ่นคือเครอะไปหมด ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมสังเกตไหมว่า part นี้ผมมีการเล่าเรื่องที่ ผิดแปลกออกไปจากปกติที่เล่นเกมเนี้ยคือผมลด speed ความเร็วในการเล่นของผมลดลงคุณผู้ชมสังเกตปะ คือผมเล่นช้าลงนะครับแล้วก็ไม่ได้เร่งจังหวะตัวเองให้มันแบบโบ๊ะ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 เท่าแบบ สมัยก่อน part ก่อนๆที่ผ่านมาเพราะผมรู้สึกว่า ผมทำแบบนั้นแล้วผมเหนื่อยมากอะคือมันเร่ง speed ตัวเองเกินไปนะครับไม่รู้ว่าคนดูจะรู้สึกและสัมผัสได้หรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้ผมว่าเรียบร้อยแล้วเงินเราเหลืออยู่300กว่าคุณผู้ชมผมยังไม่ทาสีอู้ลืมผมยังไม่ทาสีนะเดี๋ยวทาสีพื้นกันวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับเชียฝั่งนี้ต้องสีเหลืองนี่ <laughs> ฝั่งนี้ต้องเหลืองสิวะนอนกันดีกว่าคุณผู้ชมคือมัน3ดาวแล้วคือมันไปรุ่นใหญ่รุ่นโตแล้วไงตอนนี้สวนน้ำของไอ้เหม็นนะฮะไหนดูหน่อยสีปลดล็อกอะไรมาบ้างคุณผู้ชมหูอะไรอะปลดล็อกปืนช็อตไฟฟ้าระยะประชิดเพื่อควบคุมฝูงชนอย่างรวดเร็วและไม่ก่อให้เกิดอันตรายปกติเราจะผลักหรือว่าใช้นวมต่อยแม่งรอบนี้เครื่องช็อตไฟฟ้า <laughs> แต่ นี่สิสำคัญคุณผู้ชม เราจ้างลูกน้องได้เพิ่มเติมแล้วตรงนี้นะครับผมจูปิเตอร์เทนนิ่ง น่าจะเป็นคนทำความสะอาดเลเวล3ป่ะเพราะแบบโอ้โหแม่งไม้กวาด2อันนะคุณผู้ชมลองดูไหมลองดูไหมพอจ้างไหมพอจ้างไหมอ๋อมันเป็นระบบหางานอ๋อผมเพิ่งรู้ เราสามารถรีได้ เชี่ยเจ๋งจัดคนทำความสะอาดอ๋อนี่ใช้นี่รีได้คุณผู้ชมโอ้โหแม่งหมดแล้วว่ะ หมดแล้วแต่ว่าเราได้ lifeguard level 3มาครับซึ่ง lifeguard อ่ะผมว่าผมให้ความสำคัญกับคนทำความสะอาดมากกว่าด้านล่างเนี่ยเขามี status บอกด้วยนะครับประสิทธิภาพเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ความแม่นยำนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ความอดทนคุณผู้ชมคนนี้ความอดทนสูงนะเนี่ยนี่แหละเราต้องการคนอย่างคุณครับคนที่มีความอดทนครับเหม็นต้องการมากๆเลยครับเชิญเลยเราต้องการคนที่มีความอดทนสูงนะครับไหนดูซิว่าเขาจะมาทำงานไหมนี่เขาทำงานเลยคุณผู้ชมระหว่างนี้ลุงก็ช่วยเขาไปด้วยนะ เอาแล้วแล้วดูเดินจังหวะจ้ำนี่จืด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  เห็นอย่างเงี้ยมันค่อยน่าจ่ายเงินหน่อยมันจ่ายแล้วมันภูมิอกภูมิใจ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถปลดพนักงานเราออกได้นะใครทำงานช้าทำงานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยทำงานไม่ดีทำงานช้าเราปลดได้นะคุณผู้ชมคนขายของนะครับแล้วก็คนขายตั๋ว โอ้โห เห็นแล้วมันชื่นใจลุงเห็นแล้วมันชื่นใจจริงๆลุงมันเห็นตัวเองตอนที่แบบยังวัยรุ่นอยู่อ่ะลุงฟิตฟิตอย่างนี้เลยดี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 อย่างน้อยๆงานในการทำความสะอาดเราก็เบาลงไปเยอะคุณผู้ชมเกมนี้ดีนะเอาแต้มมาให้เราหมุนให้เรารีเงี้ยคุณผู้ชมมันทำให้แต้มมันไม่เฟ้อนะครับนี่เราสามารถนี่คนขายอาหาร train ไปอีกเลเวลหนึ่ง น่าสนใจไหมล่ะไหนดูซิมีอะไรอีกโอ้โหเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมครับสไลเดอร์เลเวล3เช็ดแค่เอาละเปิดเลยดีกว่า โอเคผมพร้อมมากๆโอเคมะนาวเหลือเยอะอยู่นะครับอ่ะไส้กรอกเหลือเยอะครับเรียบร้อยหมดวันนี้พร้อมเริ่มต้นวันใหม่นะเงินเหลืออยู่92ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวเราจะปริ้นใบเสร็จไปแจกนะครับผม20ใบนะคุณผู้ชมปริ้นมาเลยปริ้นมาเลย งาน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 คือเงินเงินคืองาน โอ้โหเยอะจัดคุณผู้ชม เราปริ้นมาเยอะจัดเลยตอนนี้นะครับอ่ะใน9ใบนะครับผมไปไล่แจกก่อนดีกว่าสนใจ สวนน้ำไหมครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสวนน้ำของลุงเหม็นนะครับผมวิเช่นเราสามารถแปะป้ายได้ด้วยเหรอเราสามารถแปะป้ายได้ปะ เมื่อกี้เหมือนมันแปะได้เลยตรงเสาอะคุณผู้ชมยังไงเรียนเชิญนะครับผมว่างๆไปเล่นได้นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมเชิญเลยครับโปรโมชั่นก็คือ ได้เจอลุงเหม็นฮะ <laughs> โปรโมชั่นอะไรวะเนี่ยตอนนี้เรารับคนได้50คนคุณผู้ชมหมู่บ้าจัด50คนเลยเหรอ แล้วเงินมันไม่พุ่งกระจุยกระจุยถังขยะ ถังขยะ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 ใช่ผมลืมถังขยะไปเลยลืมไปแบบสนิทนี่จะมีบอกเลยว่าควบคุมตรงไหนบ้างนะครับ นี่ถังขยะนะครับโอ้โหแม่งเงินไม่พอ หมดตัวแล้วหัวใจแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามีเงินก่อนเรามีเงินเดี๋ยวเราจะไล่ปักถังขยะให้เยอะกว่านี้นะครับคนได้ไม่ต้องแบบทิ้งของลงสระว่ายน้ำกันนะครับ โอเค เนี่ยแต่ถ้าโอ้โห มึงรอกูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูซื้อเครื่องช็อตก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ <laughs> กูบอกเลยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่นอนตอนนี้มึงเจอเหม็นแบบร่างคนน่ารักไปก่อนนะครับ ไอ้หนุ่มนี่คือกระโดดตีลังกานะอ้าวไม่ตีลังกาโชว์หน่อยวะ โอ้โหนี่บัณฑิตเพิ่งรับมาเลยเชิญเลยอุ๊ยทำไมเหมือนเขามีอะไรลอยๆอ่ะคุณผู้ชมหรือนี่คือลูกค้า VIP ระบบลูกค้า VIP มาแล้วเหรอโอ้โหนี่ลูกค้า VIP ชัวร์ชัวร์ดูก็รู้ดูไกลๆก็รู้ว่าคือคน VIP อ้าวชิบหายนี่ยังเต็มอยู่นี่มาเคชอบ ขอบคุณมากครับลูกน้องพักครับผมส่วนผมอะเหรอห้ามพักครับไล่เคลียร์ก่อนอุ้ย40คนแล้วเผลอแป๊บแป๊บ เผลอแป๊บแป๊บ40คนแต่ลุงอาจจะทำให้ทุกคนแบบ happy ถูกใจไม่ได้นะครับแต่ลุงก็ทำเท่าที่ลุงจะทำได้โอ้โหนี่ลูกค้า VIP กูบ่นเลยเฮ้ยเอ้ยของขายไม่พอลูกค้า VIP ผมแบบถึงกระด่าพ่อล่อแม่เมื่อกี้แบบเฮ้ยทำไมไม่ดูแลให้ดีวะนี่โอ้โหลูกค้า VIP มันเนี่ยบัณฑิตอะ ขนาดบัณฑิตยังมาเล่นน้ำอะคิดดูแล้วกันโอ้ยนี่คนนี้ต้องดูแลดีเลย เชิญเลยครับได้เลยครับผมเอา2ซอสเลยนะครับ ท่วมๆเลยครับ ยินดีให้บริการครับ เดินร้อนๆอย่างนี้เล่นน้ำหน่อยไหมล่ะอันนี้เดินอยู่แล้วเล่นน้ำหน่อยไหม เล่นน้ำหน่อยไหมจ้าร้อนๆอากาศอย่างนี้อุ๊ย นี่ไงเจอพอดีโดดลงมาเจอพอดีโดนเข้าให้ไล่เช็คอุ๊ย เชี่ยได้เป็น point คุณผู้ชมถ้าเราบริการเขาดีอะเขาให้เป็น point เราด้วยเว้ยเชี่ยอย่างเจ๋งเฮ้ยระบบนี้เจ๋งจัดเลยผมชอบมากเลยระบบนี้นี่มาช่วยแล้วนะครับนี่พอ happy ปุ๊บ เขาแจกเลย คือเปย์เลยถ้า happy คือเปย์เลยระบบเจ๋งจ้าโอ้โหแม่งเผลอแป๊บเดียวมีเงิน 4,000 โอ้โหแต่เหมือนพนักงานขายตั๋วผมแม่งทำไม่ทันว่ะคุณผู้ชมเห็นปะแอนเดอร์สันโอ้โหผมรู้แล้วทำไมยอดผมไม่ถึงแอนเดอร์สันแม่งทำงานห่วย นี่โอ้โห แน่นๆเลยแน่นๆเลยแอนเดอร์สันไหวไหมเนี่ยกูเองดูไหมเนี่ย ผมว่ามันค้างครับอันเนี้ยผมว่ามันค้างแล้วปกติมันไม่น่านานขนาดนี้โอ้ยผมไม่ได้มานั่งทำตั๋วเองนี่นานเหมือนกันนะคุณผู้ชม เนี่ยผมว่ามันค้างครับอย่างนี้คือระบบมันค้างละ โอเค6 ชั่วโมงนะครับ โอเคมีสไลเดอร์ด้วยเชิญเลยครับด้านในเลยเนี่ยโอ้โหแม่งคนรอเขากลับหมดไงโอ้ แม่ง ไอ้เวรเอ้ยผมว่าสาววางเป้าไว้50 คนมันถึงนะเมื่อกี้มันถึงนะคุณผู้ชม แม่งซื้อเซ็งเลยบักครับวันนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จหลายอย่างนะปลดล็อกเอยอะไรเอยเนี่ยแถมยังได้รับลูกค้าแบบ บัณฑิตโอ้ โหแล้วเผื่อแป๊บเดียวนี้เรามีแต้มในการอัพของใหม่9แต้มเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นไปดูหน่อยว่ามีอะไรอัพได้บ้างไหนดูซิถ้าผมอยากอัพเลยนะสไลเดอร์เลเวล3คุณผู้ชมแต่ เลเวล3ไงแล้วก็สระว่ายน้ำใหม่คุณผู้ชม สระว่ายน้ำ เอาไงดีวะ แต่อันนี้สิของดีคุณผู้ชมรักษาเส้นทางของคุณให้สะอาดและปลอดภัยยิ่งขึ้นโดยลดปริมาณน้ำที่แขกทิ้งให้เหลือน้อยที่สุดอ๋อมันจะแห้งเร็วมันจะแห้งเร็วคุณผู้ชม อันนี้คือโคตรจะสำคัญต้องอัพอันนี้ก่อน อยากอัพทุกอันเลยอะคุณผู้ชมอยากอัพทุกอันเลยและเนี่ยเฮ้ยเราสามารถเพิ่ม staff ได้ เก็บไปแค่นิดเดียวคุณผู้ชมเราจะมี staff คนเพิ่มอีก1คนโอเคโอเคโอเคผมรู้แล้วเป้าหมายผมต้องทำอะไรผมยังรู้สึกสนุกกับทุก part อยู่เลยนะคือแบบมันมีอะไรให้เราปลดล็อกทำนู่นทำนี่ตลอดเลยอ่ะซึ่งมันสนุกดีนะครับตามใน roadmap ที่เขียนนะอนาคตเขาจะอัพระบบแบบเล่นกับเพื่อนด้วยนะซึ่งโคตรเจ๋งพูดเหมือนได้ส่วนแบ่งในการขายเกมนะครับไม่ได้นะ <laughs> แต่เกมมันน่าเล่นจริงมันเล่นเพลินคุณผู้ชมอุ๊ยเรามี6แล้วคุณผู้ชมเราสามารถ ปลดล็อกได้แล้วครับ เราสามารถจ้างคนเพิ่มได้อีกหนึ่งคน คุณผู้ชมว่าผมจ้างใครเพิ่มดีอะ part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามซีรีส์นี้นะน่าจะผมเดานะต้องมีประมาณ 14-15 part อะเพราะผมดูทรงอะมันยังไม่มีสิ้นสุดเลยคุณผู้ชมไงฝากกดไลค์เป็นแรงใจให้ลุงเหม็นด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ ผมจ้างใครดีอะแต่ที่แน่ๆกูต้องไล่คนคิดเงินคนเดิมออก แม่งทำงานโคตรช้าเลย